เอลลี่
หัวเราะอะไรกันอะ
ก็ผมบอกว่าจะช่วย คุณก็ไม่ยอมสักที ผมก็เลยต้องตามคุณภูมาเนี่ยแหละ
ก็บอกว่าไม่ต้องไงฉันดูเองได้นายขึ้นรถวงไปเลยไม่ต้องรอฉัน
คุณจะให้ผมทิ้งคุณอยู่คนเดียวเนี่ยนะผมทำไม่ได้หรอก ก็คุณเป็นเจ้านายผมนี่ จะให้ผมทิ้งคุณลงได้ไง
เดี๋ยวฉันลองสตาร์ทเอง
นี่บอกแล้วว่าไม่ต้องไงฉันดูเองได้พวกนายขึ้นรถวงไปเลยไม่ต้องห่วงฉัน นี่ไงบอกแล้วว่าฉันทำเองได้แอลลี่สักอย่างแค่นี้สบาย เฮ้ย
คุณแอลลี่ให้พี่เก่งกับคุณภูช่วยดูเถอะ คนในวงเขาไม่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวหรอก
ช่างว่ายังไงบ้างคะคุณภู
ดีนะที่เราให้พวกคนอื่นเขาล่วงหน้าไปก่อน กว่ารถจะเสร็จก็อีก 2-3 ชั่วโมงเนี่ย แอลลี่ พักนี้เธอเป็นอะไร อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ยังไม่ได้เป็นวัยทองสักหน่อย
นี่ใช่สาวน้อยร้อยไมล์หรือเปล่าจ๊ะ
จ้ะ
พวกเราชอบน้องมากเลยจ้ะที่ร้องเพลงกับวงฮักเสดิร์ดนะจ๊ะ ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
อยู่เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่ เอาเหรียญเข้าเลยจะไปก่อนเลย ฉันไม่ เธอไม่
ล่ามีคนรู้จักเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณ
นี่จ้ะถือเป็นคำขอบคุณที่ร้องเพลงเพราะๆให้พวกพี่ฟัง
ขอบคุณค่ะ
จ้ามือไม้อ่อนน่ารักน่าเอ็นดู
เราคงได้เสบียงจากแฟนเพลงของล่ากินไปถึงเย็น
เยอะเลย
ล่า ไม่เบื่อใช่ไหม
เบื่อเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ก็เรื่องที่คนมาขอถ่ายรูปไง ตั้งแต่ร้านน้ำจนถึงตอนนี้ มีคนมาขอถ่ายรูปไม่หยุดเลย
ยอดวิวคลิปเพลงล่าเป็นล้านเลยนะ อีกหน่อยคงจะมีแฟนคลับมาขอลายเซ็นขอถ่ายรูปเพียบเลย ล่าได้ยินขาแข็งแน่ๆ
มีแฟนเพลงรักฉันกับวงขนาดนี้ ให้ฉันเดินถ่ายกับทุกคนในตลาดเนี่ย ฉันจะไม่บ่นสักคำเลย
คิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ นักร้อง อยู่ได้เพราะแฟนเพลงที่รักเรา เราก็ควรที่จะมอบความรักและความจริงใจกลับคืนไปเหมือนกัน
เดี๋ยว พี่ขอถ่ายรูปอีกทีได้ไหมจ๊ะ จ้า เอาพวกเรามาเร็วนี่ไงสาวน้อยร้อยไมค์มาเร็ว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 
มองเธอมานานแล้ว